ปฏิบัติธรรมเนี่ยส่วนมากเราจะเห็นความรักความชังนิดน้อยหน่อยๆแบบนี้อยู่นี่แต่จะลงไปเห็นต้นตอของอวิชชาเนี่ยมันไม่มีปัญญาปะนั้นนั้นคนปฏิบัติธรรมเอ้ยผมก็ทำใจได้บ้างแล้วนะผมก็ไม่ทุกข์อะไรแต่ว่าถ้าอนุสัยยังอยู่นี่เดี๋ยวมันขึ้นมาอีก มันนำไปสู่ความโลภโกรธหลงความรักความชังกิเลสตัณหาราคะเหมือนเดิมอะ เหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะมันยังมีอันนี้นอนอยู่ข้างในมันเหมือนหัวมันอะ มันเหมือนหัวเหมือนหัวผักหัวเผือกหัวมันเนี่ยมันจะอยู่อย่างนั้นดังนั้นความที่เรากระทบผัสสะแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มันไม่ใช่หายไปนะ เพราะเรายังมีความพอใจไม่พอใจตามกระบวนการอันนี้อยู่เนี่ยมันจะลงมาทันทีมันจะเก็บเป็นเมล็ดปึ๊บลงไปในใจลงไปในใจลงไปในใจเก็บเขาดูว่าเป็นหนึ่งชาติสองชาติสามชาติสี่ชาติปฏิบัติธรรมแล้วมันสะสมเต็มอยู่ในใจจิตแล้วเนี่ยอย่างที่คนคิดดีคนจำดีคนอะไรมันจะสะสมหมดแหละ มันจะทำงานตอนไหนตอนที่เราสติไม่ค่อยเข้มแข็งแล้วตอนเจ็บไข้ได้ป่วย ตอนนอนอยู่คนเดียวหรือตอนใกล้ตายเวลาเราอกหักก็ดีมีปัญหาชีวิตอะไรขึ้นมาเวลาเจ็บไข้ในนอนในโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเริ่มไหลมาละ เริ่มแล้วความน้อยใจจะเริ่มปรากฏเกิดขึ้นไอ้ความขี้น้อยใจเนี่ย การที่อยากให้คนยอมรับอะไรประมาณนี้จะเริ่มมาแล้วมันจะมาแบบนี้ก่อน พอมันเข้ามาแบบตรงๆไม่ได้มันจะแอบเข้ามาแบบน้อยใจแบบอะไรประมาณนี้จะเริ่มขึ้นมาละก็จะเริ่มคิดไปอดีตคนแก่ๆจะเริ่มไหลไปในอดีตละสิ่งเหล่านี้ มันจะขึ้นมาอนุสัยมันจะเริ่มฟูขึ้นมาละเมื่อก่อนคุณมีความคิดสนุกไง คุณมีความสนุกความสนานเพลิดเพลินคุณก็ทับมันไว้ทับมันไว้ทับมันไว้ กูไปเที่ยวมาทับมันไว้ทำมันนั้นมาทับมันไว้ทับมันไว้อ้าว ตอนนี้มันไม่ค่อยดีนะกูไปเที่ยวเมืองนอกดีกว่าวะเพราะเอาเรื่องเมืองนอกมาทับมันไว้อ้าวไปดูหนังเรื่องดังๆราคาแพงๆเอาสร้อยเอาแหวนเอาเพชรทับมันไว้ ทับมันทับไว้ไปไว้แต่สักพักคุณจะทับไม่ได้ มันจะต้องขึ้นมาอยู่ดีอ่ะอันเนี้ย ถึงตอนนั้นมันไม่มีอะไรมันจะฟูขึ้นมามันจะค่อยขึ้นมาขึ้นมาแล้วมันจะจิกจิตเราอ่ะ อ่า แล้วก็จะมีอันนั้นมีอันนี้มีเรื่องอะไรที่มันสะสมในใจที่มาหมกเนี่ยมันจะขึ้นมา ขึ้นมาแล้วเป็นตัวควบคุมเราไม่มีสติไงเพราะเราไม่เคยฝึกสติมามีแต่หาเงินมาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเอาจริงเอาจังกับเงินเอาทองอะไรประมาณนั้น เอาเอาคนที่แต่งงานเลิกกันไปล่ะชีวิตนั้นเคยถูกอันนั้นมาเคยเป็นอันนี้มาขึ้นมาหมดเลยนี่ แล้วก็โอ้ยโอ้ยเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ขึ้นมาน่าสงสารชีวิต วิบากกรรมไง มันขึ้นมาเนี่ยเอาออกไม่เป็นจึงควรปฏิบัติธรรมก่อน